วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน สี่ คู่นะครับทั้งบอลลีกบอลถ้วยนะครับคู่แรกเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานในกัลโช่ซีอาร์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของฟิออเรนติน่าคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับคู่สองไปกันที่ลาลิก้าสเปนครับมายอร์กาเปิดบ้านรับการเยือนของโอซาซูน่านะครับเอฟเอคัพยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับดอนคาร์เตอร์เจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ไปกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกอารัวกาไม่เบื่อไม่เมาครับวันนี้เจอกับทางด้านของริโออาร์ฟคู่ปรับเลยทีเดียวนะครับทั้งหมดสี่คู่จัดกันมันๆกับเหล่าร้อยหลาอีกเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับกัลโช่ซีอาร์อิตาลีค่ำคืนนี้ครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดฟิออชนะไปได้ครับถึงสามประตูต่อศูนย์เล่นบ้านฟิออนะครับบ้านอินเตอร์ล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานชนะได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับมันทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้มีประตูกันทุกนัดครับสกอร์สูงก็สูงทีเดียวนะครับสำหรับที่เจอกันมาในช่วงหลังนี้นะครับผลงานสิบนัดที่เจอกันอินเตอร์ชนะไปหกครับเสมอสองฟิออชนะได้สองนัดนะครับแฮนดิแคปสิบนัดอินเตอร์ทำเงินหกครับฟิออทำเงินไปสี่สกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับผลงานของอินเตอร์มิลานครับยังลุ้นอยู่นะครับกับการที่จะขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับทางด้านของนาโปลีในกัลโช่ซีอาร์นะครับแต่นัดล่าสุดเจอฟิออมานะครับก็แพ้ไป สามศูนย์ เพิ่งเจอกันมาหมาดๆเลยนะครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือน เอ ซี มิลานเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะโมนาโกไปได้ในบ้านใน สามศูนย์ เล่นในบ้านกัลโช่ซีอาร์ล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านชนะเอมโปลีไปสามประตูต่อหนึ่งผลงานสิบนัดหลังชนะหกเสมอสองแพ้ไปสองแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินสี่แพ้ไปหกนะครับผลงานสกอร์สูงก็ถือว่าดูดีทีเดียวครับยิงประตูได้ต่อเนื่องสูงหก นัดในสิบนัดหลังนะครับต่ำไปแค่สี่นัดเองนัดหน้าอินเตอร์เจองานยากต่อนะครับไปเยือนทางด้านของยูเว่ฝั่งของฟิออเรนติน่าบ้างครับเก็บชัยชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอินเตอร์นี่แหละครับ สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็ชนะเจนัว สองหนึ่ง ครับเกมเยือนไปเยือนลาซิโอเนี่ยชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับยิงเกินสองนัดมา อ่ะยิงเกินสองลูกมาสามนัดแล้วนะครับสำหรับฟิออเรนติน่าถือว่าดูดีทีเดียวนะครับผลงานสิบนัดชนะสามเสมอสามแพ้สี่นะครับเพิ่งจะมาชนะสามนัดหลังนี้เองนะครับในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับตามหลังทางด้านของนาโปลีอยู่สามแต้มนาโปลียังไม่ลงเตะนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนัดที่จะเป็นทางด้านของนาโปลีนะครับถ้าชนะเนี่ยขยับขึ้นหนีหกแต้มนะครับอินเตอร์เนี่ยจำเป็นต้องมีแต้มเพื่อที่จะไล่จี้นาโปลีนะครับยังขับเคี่ยวอยู่ฟิออยังมีลุ้นในพื้นที่ยุโรปนะครับ มีสี่สิบสองคะแนนอยู่อันดับที่ห้าครับตามหลังยูเว่อยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ ตัวผู้เล่นวันนี้ครับมาดูการจัดทัพกันสักหน่อยครับ อินเตอร์มิลานยังใช้ชุดเดิมนะครับสามห้าสองเหมือนเดิมหน้าคู่เป็นลอตาโรมาติเนสกับทางด้านของตุลามนะครับเกมในแดนกลางมีคานาโฮกลูครับมาคีตายานรวมถึงทางด้านของบาเบล่าเต็มทีมทีเดียวนะครับฟูลแบ็กดาเมียนดิมาโก้ดาเมียนก็หายเจ็บกลับมาช่วยทีมแล้วนะครับโอ้ก็ถือว่า มาเต็มทีมชุดใหญ่ครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบทีเดียวสำหรับงูใหญ่อินเตอร์มิลานฟิออเรนติน่าครับ นำทัพโดยทางด้านของคีนนะครับช่วงนี้ยิงเยอะเหลือเกินครับลุ้นดาวซันโวอยู่นะครับที่เหลือก็มีกุดมุนสั้นนะครับทางฝั่งของโคปานี่นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่าง เด เค อาร์ ครับหลวงพี่วันนี้จะช่วยเซฟฟิออได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับกองหลังนี่เจ็บเพียบเลยนะครับสำหรับทางด้านของฟิออกำแพงคู่นี้เป็นอินเตอร์ครับเปิดต่อมาลูกหนึ่งนะครับขยับไปที่ลูกควบแล้วนะครับสำหรับแฮนดิแคปก็ยังมองว่าสามแต้มน่าจะอยู่ที่อินเตอร์นะครับในบ้านอินเตอร์ฟิออน่าจะยากทีเดียวแต่ถ้าแฮนดิแคปเปิดแบบนี้อาจจะได้กินหูนะครับขอกินหูสักมุมหนึ่งละกันนะครับให้รองไปที่ฟิออเรนติน่าครับที่ลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้ขอกินหูหนึ่งข้างละกันนะครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนครับมายอร์ก้าเปิดบ้านรับการเยือนของโอซาซูน่านะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดโอซาซูน่าชนะได้ในบ้านครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนมากจบเสมอนะครับสิบนัดเนี่ยเสมอกันถึงสี่นัดนะครับทางฝั่งมายอร์ก้าชนะไปสองโอซาซูน่าชนะไปสี่นัดนัดล่าสุดเล่นบ้านมายอร์ก้าเนี่ยโอซาซูน่าบุกมาแพ้ไปสามประตูต่อสองในฤดูกาลที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็จบเสมอซะส่วนใหญ่นะครับแฮนดิแคปสิบนัดมายอร์ก้าทำเงินสามครับโอซาซูน่าทำเงินได้ถึงหกนัดนะครับเจ้ากันไปหนึ่งนัดสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำหกครับฟัง ฟอร์มกันบ้างครับสิบนัดหลังของเจ้าบ้านเนี่ยโอ้แพ้มาห้านัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดไปเยือนแอตเลติโกมาดริดแพ้ไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านแพ้เบติสไป หนึ่งศูนย์ ครับเยือนบียาริลเยือนเรอัลมาดริดนะครับเล่นกับมาดริดในบอลถ้วยที่ซาอุก็แพ้ สามศูนย์ เล่นกับบียาริลลาลิก้าล่าสุดในเกมเยือนก็แพ้ไป สี่ศูนย์ นะครับโอ้โดนยิงแล้วก็ ห้า สี่ ห้า นัดหลังนะครับก็มายอร์ก้ายังทำเกมรุกไม่ได้นะครับห้านัดหลังยังไม่ยิงเลยสักลูกนะครับ สิบนัดชนะสามแพ้ไปเจ็ดนะครับยังไม่มีเสมอนะครับแพ้ถึงเจ็ดนัดทีเดียวแฮนดิแคปสิบนัดก็แพ้ไปถึงเจ็ดนัดเช่นเดียวกับสถิตินะครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่ครับมาดูฝั่งของโอซาซูน่ากันบ้างครับนัดล่าสุดนี่ก็สะดุดมานะครับในบอลถ้วยบุกไปเยือนเรอัลโซซิดัดครับแพ้ไป สองศูนย์ ไม่เหนียวอย่างเหมือนชื่อเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะเรอัลโซซิดัดได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งในลาลิก้าครับเกมเยือนล่าสุดลาลิก้าไปเยือนลาสพามัสแบ่งแต้มมาได้นะครับเสมอกับลาสพามัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งจอมเสมออยู่แล้วนะครับสำหรับโอซาซูน่าในฤดูกาลนี้สิบนัดเสมอถึงสี่ครับชนะสามแพ้ไปสามแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าเจ้าหนึ่งแพ้สี่ครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับในตารางคะแนนเนี่ยโอซาซูน่าอันดับดีกว่าครับอยู่อันดับแปดคะแนนเท่ากันที่สามสิบคะแนนแต่ลูกประตูได้เสียโอซาซูน่าได้เปรียบนะครับยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียไปสามสิบเอ็ดมายอร์ก้ายิงได้สิบเก้าเสียถึงยี่สิบแปดนะครับประตูติดลบอยู่เหมือน เหมือนกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งของแฮนดิแคปนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านนะครับเป็นต่อในเรื่องของการเตะในบ้านนะครับอันดับใกล้กันคะแนนเท่ากันนะครับแต่เปิดมาถึงครึ่งลูกมีได้มีเสียครับคู่นี้ออกได้สามหน้าครับอยู่ที่ว่าจะไปทางไหนแต่แฮนดิแคป ยิงไปที่ทางด้านของมายอก้าซะส่วนใหญ่นะครับแต่เหลาร้อยหลายังชอบที่โอซาซูน่าอยู่นะครับคู่นี้ยังมองที่โอซาซูน่าครับน่าจะจบเสมอในเก้าสิบนาทีครับรองไปที่โอซาซูน่าครึ่งลูกครับมาต่อกันที่เอฟเอคัพของอังกฤษนะครับวันจันทร์แบบนี้อีกหนึ่งคู่นะครับดอนคาร์เตอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของคริสตัลพาเลซสมาชิกจากพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในเอฟเอคัพปี สองพันสิบเก้า นะครับคริสตัลพาเลซบุกไปเยือนชนะได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอกันในแชมเปี้ยนชิพนู่นเลยนะครับไกลเลยทีเดียวก็เป็นทางฝั่งของดอนคาร์เตอร์เนี่ยชนะได้ในบ้านใน หนึ่งศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ผลงาน สิบ นัดหลังที่เจอกันครับดอนคาร์เตอร์ชนะได้สามนัดเสมอสามนัดคริสตัลพาเลซชนะได้สี่นัดนะครับก็ถือว่ายังไม่ขาดเท่าที่ควรนะครับบอลถ้วยนี่ก็เสร็จคริสตัลพาเลซมาสอง สองนัดแล้วนะครับทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพนะครับผลงานแฮนดิแคปสิบนัดดอนคาร์เตอร์ทำเงินไปห้าคริสตัลพาเลซทำเงินไปห้าครับสกอร์สูงสามสกอร์ต่ำเจ็ดคู่นี้ยิงไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผลงานช่วงหลังดอนคาร์เตอร์เนี่ยโดนซะเยอะครับแล้วก็สกอร์สูงมาสามนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเชสเตอร์ฟิลด์นะครับแพ้ไป ห้าสอง เปิดบ้านรับมิลตันคีดอนชนะได้ สองหนึ่ง ไปเยือนบาโรชนะได้ สามหนึ่ง นะครับสิบนัดหลังชนะห้าเสมอสองแพ้ไปสามครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าเจ้าหนึ่งแพ้สี่สกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับมาดูฝั่งคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดบุกไปเยือนแมนยูชนะได้ สองศูนย์ นะครับโอ้โหเรียกว่าช็อกแฟนบอลแฟนผีเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดครับแพ้ไป สองหนึ่ง เยือนเวสต์แฮมเยือนเลสเตอร์ชนะ สองศูนย์ ได้สองนัดนะครับสิบนัดหลังชนะห้าเสมอสองแพ้ไปสามก็ถือว่าฟอร์มดีทีเดียวในพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับทางด้านของคริสตัลพาเลซช่วงหลังลงตัวมากขึ้นครับการจัดทัพดูดีขึ้นนะครับคู่นี้แฮนดิแคปมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างคริสตัลพาเลซครับเปิดถึงลูกครึ่งควบสองเลยทีเดียวค่อนข้างที่จะไกลนะครับบอลถ้วยแบบนี้ ออกได้หมดเลยครับทีมใหญ่ทีมเล็กเจอกันนะครับไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ เมื่อคืนลิเวอร์ก็โหเรียกได้ว่าแพ้ไปเฉยเลยนะครับโดนทีเด็ดจัดเข้าให้นะครับแพ้พลีมัดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้คริสตัลพาเลซเกมเยือนอีกต่างหากนะครับจะรอดหรือไม่แต่ลูกครึ่งควบสองน่าจิ้มมากกว่านะครับสำหรับคริสตัลพาเลซคู่นี้ยังมองที่นกเหยี่ยวอย่างคริสตัลพาเลซครับลูกครึ่งควบสองจัดกันไปแบบหนักๆได้ครับต่อกันไปที่คริสตัลพาเลซครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับอาร์โรกาเปิดบ้านรับการเยือนของริโออาร์ฟนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดบ้านริโออาร์ฟริโออาร์ฟชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับบ้านอารัวก้าล่าสุดย้อนไปฤดูกาลที่แล้วนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกันทั้งไปและกลับเลยนะครับผลงานสิบนัดหลังที่เจอกันครับอารัวก้าชนะไปสามเสมอกันสองนัดแล้วก็ทางฝั่งริโออาร์ฟชนะได้ห้านัดนะครับแฮนดิแคปเปิดแปดนัดทำเงินได้แค่สองนัดสำหรับเจ้าบ้านอารัวก้านะครับ ริโออาฟทำเงินไป ห้า นัดเสมอกันไป หนึ่ง นัดแฮนดิแคปสูง สาม นัดเท่านั้นเองต่ำโลกมาแต่ไกลถึง เจ็ด นัดใน สิบ นัดหลังนะครับมาดูผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างครับฟอร์มดีครับช่วงนี้ชนะมาสองนัดติดแล้วนัดล่าสุดบุกไปเยือนนาซิอองนาวชนะได้ สองหนึ่ง เปิดบ้านล่าสุดก็ชนะโมไรเลนเซ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเสมอกิมาไลส์ได้เสมอกับทางด้านของกิวิเซนเต้นะครับไปเยือนบาวิสต้าเนี่ยชนะได้ สามหนึ่ง สิบ นัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่แฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าเจ้าหนึ่งแพ้สี่ครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับมาดูฝั่งของริโออาฟบ้างครับช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับสามนัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเก็บแต้มกับปอร์โต้ได้ด้วยนัดล่าสุดเล่นบอลถ้วยชนะทีมนอกลีกไปสองประตูต่อหนึ่งเกมเยือนล่าสุดไปเยือนฟาเลนเซ่นะครับชนะได้ สองหนึ่ง สิบ นัดหลังชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนแพ้อามาดอร่ารวมถึงแพ้ซานตาคาร่านะครับเกมเยือนห้านัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดสำหรับทางด้านของริโออาฟยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับตัวเล่นก็ยังจัดทัพกันมาครบเต็มทีมเหมือนเดิมในตารางคะแนนริโออาฟอันดับดีกว่านะครับมียี่สิบสี่คะแนนอยู่อันดับที่สิบอาโรกาอันดับสิบสามมียี่สิบสองคะแนนห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้นแต่อันดับห่างกันถึงสามอันดับทีเดียวนะครับกำแพงคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ เปิดมาที่ครึ่งลูกเลยนะครับโอ้ต่อขาดมาแบบนี้เดี๋ยวก่อนเตะรอเช็ครายละเอียดรอเช็คแฮนดิแคปกันอีกทีนึงละกันนะครับสูสีกันมากครับแต่เปิดมาขาดสำหรับอารัวก้านะครับอันดับล่างกว่าด้วยนะครับแฮนดิแคปก็ยังแปลกอยู่คู่นี้พี่ๆคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับแต่เราได้หลักก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยริโออาฟไม่น่าแพ้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปกับริโออาฟอีกหนึ่งคู่ครับจัดกันไปครับทีมรองทั้งนั้นเลยครับวันจันทร์แบบนี้กับเหล่าร้อยหลานะครับครบจบเรียบร้อยสี่คู่ค่ำคืนนี้ครับไปสรุปกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับท่านรองวันนี้จะโดนยิงหรือไม่เท่านั้นเองนะครับอินเตอร์กับฟิออคู่แรกในกันโชเซียอิตาลีนะครับคู่นี้ยังมองที่ฟิออเรนติน่าน่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดนะครับ รองไปที่ฟิออเรนติน่าครับมายอร์ก้ากับโอซาซูน่าครับลาลิก้าสเปนมายอร์ก้าเปิดครึ่งลูกนะครับคู่นี้ก็ยังมองที่ทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าครับวันนี้ขอถือฝั่งท่านรองละกันนะครับโอซาซูน่าครึ่งลูกครับเน้นเสมอครับเอฟเอคัพอังกฤษครับดอนคาร์เตอร์กับคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซเปิดมาลูกครึ่งครับขยับขึ้นลูกครึ่งควบสองนะครับก็ยังห่างชั้นกันเยอะคริสตัลพาเลซช่วงหลังก็ฟอร์มดูดีทีเดียวเกมรุกดุดันมันทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกไปกับความคมของคริสตัลพาเลซครับลูกกลางอากาศได้เปรียบอยู่แล้วนะครับลูกครึ่งควบสองไปกับคริสตัลพาเลซครับ อารัวก้ากับริโออัพในโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเจ้าบ้านเปิดครึ่งลูกอีกแล้วนะครับสำหรับอารัวก้าอันดับสิบสามริโออัพอันดับสิบนะครับจะขาดหรือไม่คู่นี้ไม่น่าจะแบกไหวสำหรับทางด้านของอารัวก้าครับกำแพงแฮนดิแคปมันค่อนข้างที่จะสูงไป ทีมมันสูสีกันแล้วก็สถิติเจอกันริโออาฟทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับริโออาฟที่ครึ่งลูกนะครับรองกันไปครับครบจบเรียบร้อยทั้งหมดสี่คู่ค่ำคืนนี้ครับกับเรานะครับเหลาร้อยหลาสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับไม่มีเวลาดูคลิปไม่มีเวลาวิเคราะห์นะครับอยากรับจานเด็ดจานชุดนะครับเข้าแบบจังหนับกันทุกวันแบบนี้เนี่ยทักกันได้ที่ แอส ไซ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ เหลารออยู่นะครับจัดให้แบบสำเร็จรูปนะครับฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ